สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนถึงกับจุกวันอยู่บำรุงถามสั้นๆถึงอัจฉริยะหลังบอกมีคลิปเด็ดคดีแตงโม จากกรณีหนุ่มกรรชัยเชิญนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์มาร่วมรายการโหนกระแสเป็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเมื่ออยู่ๆนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มโผล่มาเซอร์ไพรส์กลางรายการพร้อมกับบอกเจตนาว่าอยากดูคลิปเด็ดที่นายอัจฉริยะมีก่อนที่นายอัจฉริยะจะให้ดูเพียงรูปภาพเท่านั้นล่าสุดนายวันอยู่บำรุงสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยโพสต์ข้อความภาพผ่านเฟซบุ๊กเป็นคำพูดของอัจฉริยะระบุว่าเอาผมมายำแบบนี้ผมเสียใจมากทางรายการไม่น่าทำแบบนี้กับผมผมเสียความรู้สึกพี่หนุ่มไม่น่าทำแบบนี้กับผมต่อไปนี้คงจะไม่มีอีกแล้วพร้อมระบุแคปชั่นว่าตกลงมีคลิปไหมครับ
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์
ขอบคุณครับ